บาบิแม้จะถูกจัดว่าเป็นเทพเจ้าโบราณของอียิปต์แต่ลักษณะของเขากลับคล้ายคลึงกันกับเทพปีศาจมากกว่า เหล่านักวิชาการหลายคนเชื่อว่าบาบิคือเทพที่เป็นตัวแทนของลิงแฮเมดรายสบาบูน ชาวอียิปต์โบราณมองว่าลิงบาบูนเป็นสัตว์ที่ดุร้ายและก้าวร้าว ดังนั้น บาบิจึงมักถูกวาดภาพเป็นเทพเจ้ากระหายที่กินภายในของผู้ล่วงลับอย่างเต็มใจ และเช่นเดียวกับเทพีแอมมิดตำราโบราณบางเล่มยังกล่าวว่าบาบิยืนอยู่ริมทะเลไฟเพื่อกินวิญญาณของผู้ล่วงลับที่ทำบาป ในเชิงสัญลักษณ์ ชาวอียิปต์ยังสังเกตเห็นความเป็นผู้นำฝูงที่สูงของลิงบาบูน จึงเชื่อว่าบาบิเป็นเทพแห่งความเป็นบุรุษสำหรับผู้ล่วงลับ ด้วยคุณลักษณะพิเศษนี้ บาบิจึงถูกเชื่อมโยงกับพลังแห่งความโกลาหลของเทพเซธ เทพที่รับขนานนามอันน่าเกรงขาม ไม่ว่าจะเป็นเทพแห่งสงคราม เทพแห่งทะเลทราย หรือเทพแห่งความวุ่นวาย
ขอบคุณที่รับชมค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกด subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ